สวัสดีครับ วันนี้ก็ปะกับช่องวิถีชีวิตคนบนดอยเปาแหมนะครับ วันนี้ผมก็จะมากำจัดต้นกล้วยแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ โดยเราไม่ต้องขุดไม่ต้องเหนื่อยนะครับ จะได้เราก็ไปพอกันนะครับเนาะไป ผมก็จะเจาะที่นี่มันก่อนนะครับ แล้วก็ กดใส่บันนั่งครับท่านผู้ชมยุ่มเดียวครับ รับรอง เห็นผล นี่ก็เป็นต้นกล้วยป่านะครับเนอะตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จแล้วท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าท่านใดที่ปลูกกล้วยแล้วก็จะปลูกมาหลายปีแล้วมันเริ่มหมดดีกล้วยนี่ถ้ามันสี่ห้าปีแล้วมันจะออกบดีแล้วก็ถ้ามันออกมามันจะมีมันจะมีเม็ดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะล้มมันก็ท่านผู้ชมลองเอาวิธีนี้ครับ เอาเกลือใส่นะครับผม รับรองสุดยอดครับ